อืม มา ไหลต่อครับช็อตนี้ แล้วต่อไหม สวยครับ ไหลอีกปะโอ้โห ไม่ไหล สองร้อยเก้าสิบหกครับคุณผู้ชม อืม สวยครับ ตัวแพง อืม คูณสามฮะ แล้ววายเข้าช็อตนี้ครับ ไหลต่อปะสวย ไหลอีก เออ เขียวลงหน้า อื้อหือ เขียวไม่ลง ได้อยู่ครับ สองร้อยเก้าสิบฮะ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ บับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันเกม มา Mafia Ways ภาคสองนะฮะ วันก่อนเล่นภาคหนึ่งไปโห ไม่ได้เลยเลย เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าฮะ อืม วันนี้ผม พกทุนมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เลขนำโชคเลยนะครับ เก้าเก้าเก้า นะฮะ วันนี้เราจะเล่นกันที่เบ็ด เบ็ดสิบบาทแล้วกันคุณผู้ชม อ่า ไปเลยครับ ลุยเลยฮะ ขอ free game เข้าแบบปังๆเลยนะ รอบนี้ ไปต่อครับ free game มา แจกมา อืม ตัวแพงฮะ สวย แล้วไหลต่อครับ ต่อไหม ไม่ต่อฮะ ไหลสองรอบ อืม ไหลมา ลุ้น free game อย่างเดียวครับ เกมค่ายนี้ อืม ตัวแพงด้วยฮะ จะไม่ไหลให้ผมมาดิ สิบครั้งครับ ลุยเลยฮะ scatter มา scatter เข้ามา อุ้ย สวย ต่อปะ ไม่ต่อโห อือหือ สวยครับ โอ้ scatter ไม่เข้าเลยว่ะ มามามา free game แจกมา ขอคืนนะ อื้อหือ เงียบเกิน ต่อครับ อีกสิบครั้งฮะ อืม หัวใจสวยครับ แตกสวยแต่ไม่ค่อยไหลเลยอะ อืม คูณสาม อืม ไม่ไหลต่อจบละ ขอ scatter เข้าหน่อยมาสามตัวมา สี่ตัวก็ดีนะ โอ้โห เงียบ ฟรีเกมเงียบมาก อืม สวยครับ ไหลต่อปะ ไม่ไหลแกะ เฮ้ย ไหลต่ออีกสักหน่อยก็ได้ อุ้ย แล้ววายเข้าช็อตนี้สวยครับ อุ้ย คูณสาม ร้อยหกสิบสี่ครับคุณผู้ชม เอาเรื่อง อืม สวยครับ ตัวแพง อุ้ย เงียบเกิน จ่ายมาหน่อย โอ้ scatter ไม่เข้าเลยว่ะคุณผู้ชม มันจะเงียบนานเกินไปแล้วนะ ไปครับ สิบครั้งฮะ มา เออ โอ้โห ตกใจหมด คิดว่า scatter เข้า ไม่ไหลด้วย โอ้ ไม่มาเลย เฮ้ย เริ่มมาสองตัวแล้ว สามตัวมา สามตัวไม่มา โอ้โห เริ่มมาสองตัวแล้ว คุณผู้ชม อีกไม่นานเกินรอครับ เข้าแน่ๆ นี่อ่ะ มันมาล่อเราละ มันมาล่อเรา อุ้ย สวยครับ ตัวแพงแล้ววายเข้า โอ้โห ไม่มีตัวมาต่อถึงวายอ่ะ เสียดาย อื้อหือ สวยครับ ผู้หญิง ขอ scatter เข้าหน่อยมา free game มา อื้อหือ ไม่มา เรียกไม่มา อืม มาหน่อย มาหน่อย ขอ free game เข้าหน่อยเร็ว อืม สิบครั้งฮะ ไปครับ มาแน่รอบเนี้ยผมว่านะ โอ้โห สวย แล้ววายต่อ โอ้โห แต่ไม่มีตัวดิ โอ้ย free game เงียบเกิน อืม มาครับ ยี่สิบบาท ไหลต่อ เงียบจริงๆนะ free game เนี่ย ไม่มาเลยอ่ะ อีกสิบครั้งครับ อื้อหือ สวย ไหลต่อไหม อื้อหือ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม สวยครับ แล้ววายเข้าช็อตนี้ โอ้โห ไม่มีตัวไหลตลอดเลยว่ะ พอวายเข้าอ่ะ อะไรวะเนี่ย อุ้ย scatter มาทีละสองตัวอีกแล้ว จะยั่วไปถึงไหนเนี่ย ขอเข้าสักทีเถอะ ไปครับ ไม่ย่อท้อฮะ อืม มา ไหลต่อครับช็อตนี้ แล้วต่อไหม สวยครับ ไหลอีกปะโอ้โห ไม่ไหล สองร้อยเก้าสิบหกครับคุณผู้ชม ได้อยู่ มา อื้อหือ อืม สวยครับ ตัวแพง อืม คูณสามฮะ แล้ววายเข้าช็อตนี้ครับ ไหลต่อปะ สวย ไหลอีก เออ เขียวลงหน้า อื้อหือ เขียวไม่ลง ได้อยู่ครับ สองร้อยเก้าสิบฮะ ฟรีเกมมา ฟรีเกม ขอฟรี ขอฟรีเกม อุ้ย แล้ววาย โอ้ ไม่มีไหลอีกแล้ว อืม โอ้โห สองตัว เอามาทำเพื่อ ขอฟรีเกมเข้าหน่อยมาเร็ว เข้าหน่อย เข้าหน่อย อืม สวยครับ เกือบเต็มหน้า โอ้โห แต่มันไม่ไหลดิ ถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นมาเฟียนี่เฟี้ยวเลยนะ อืม สวย สวยแต่ก็ไม่ไหลอยู่ดีอ่ะ เออ มาดิ ไม่ต่อด้วยนะ ฟรีเกม อืม สวยครับ ตัวแพงฮะ ร้อยแปดสิบ เอาเรื่องจัด ถ้าคูณห้านี่จะเท่าไหร่เนี่ย ไม่อยากจะนึก ฟรีเกมมาหน่อย โห เงียบเกินอะไรวะ ไปครับ อีกสิบครั้งฮะ อืม ไหลต่อปะ ไม่ไหลอีกแล้ว อืม ไหล ไม่ไหลอะไรวะ ผมท้อกับการหาฟรีเกมมากเลยคุณผู้ชม พอดีกว่า มันไม่มาเลยอ่ะ มันเงียบกริบเลยอ่ะ โอ้โห เงียบจัด อีกครั้งหนึ่งไป เข้ามา ไม่เข้า จบละ เหนื่อยมากกับการหาฟรีเกม เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ